ไม่รู้
สวัสดีครับ โอ้โห ชาวพัทยานี่น่ารักจริงๆเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากๆนะครับ ได้มีโอกาสมามอบความสุขกับทุกๆคนนะครับ ในงานพัทยา Countdown นะครับ 2013 นะครับ ก็วันนี้มาแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนสนุกกันให้เต็มที่กันไปเลยนะฮะ ไหนขอเสียงคนอยากสนุกหน่อยแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจัดเต็มแน่นอนนะครับกับศิลปินเดอะสตาร์นะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ผมก็อยากจะขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยจะอวยพรเป็นคำพูดธรรมดาคงไม่ได้นะครับ ผมขอแรปให้ทุกคนแล้วกันนะครับ อ่ะดนตรีมา เอาวะเอาวะเอาวะแอร์จี one two three ขอให้มีความสุขไม่ต้องมีความทุกข์ขอให้คุณสมหวังไม่อกหักรักคุณขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงมีพลังต่อสู้เหมือนกับไอ้บดแดงขอให้คุณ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 มีความสุขมากมากและอย่าลืมว่าผมรักคุณคนนี้ 24 ชั่วโมง Hey yo, I'm a case man, you know. ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอจึงมีวันไหนไม่ได้เจอ yeah แค่ได้ยินเสียงเธอมัน say hello โอเคสบายใจไหม ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายไปยังก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงเพื่อเธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Yeah oh ว่ายังไง เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนต้องนอนตอนดับไฟฉันก็อยากให้เธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเอ้าไม่ หายใจ yeah ก็ไม่คิดเพื่อใจคนไหน พร้อมกันเอ้า รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็อ้าว Hey you baby ใจลอยไปหาตลอดเวลาเลย lady ฉันเฝ้าแต่เพ้อถึงเธอคนนี้อยู่ทุกนาที crazy ไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอก็ยิ่งละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป yeah ยังมีเธอก็ออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน 24/7 เธอจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนนั้นมาแล้วพร้อมกัน รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ ขอบคุณครับ สนุกไหม ชอบไหม ถ้าชอบเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวได้จัดเต็มกันอีกต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ได้หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจัดเต็มให้กับทุกๆคนจริงๆนะครับ วันนี้มีพี่ชายของผมอีกหนึ่งคนครับ เขาเตรียมตัวมาดีมากและเขาก็อยากจะมามอบความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ พี่ชายของผมคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นถึงเดอะสตาร์คนล่าสุดของเมืองไทยครับ ขอเสียงต้อนรับให้กับพี่โดมจารุวัฒน์ด้วยครับ